แม่ของปราจีโทรมาไหมหรือว่าปราจีอธิบายกับคุณแล้ว
เปล่าค่ะท่านวันนี้ปราจีไม่ได้เข้าเรียนค่ะ
พวกเราไม่ควรรอให้เธออธิบายนะครับท่านครับท่านต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีกับนักศึกษาเพื่อนักศึกษาคนอื่นจะได้รู้ว่าพวกเขาจะต้องโดนลงโทษยังไงที่ทำให้มหาลัยเสียชื่อเสียงคลิปนี้เป็นหลักฐานชัดเจนพวกเราไม่จำเป็นต้องถามใครว่าจริงหรือไม่จริง
ท่านครับคลิปมันแพร่ไปทั่วมหาลัยแล้วผมว่าเราจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
คุณพูดถูก นี่มันเป็นเกียรติของมหาลัยเราพวกเราจะไม่ทนกับการกระทำแบบนี้เด็ดขาดผมจะบอกให้แม่ปราจีมานี่พวกเราจะบอกเธอว่าทำไมถึงอยากให้ลูกสาวเธอกลับต่างจังหวัด สารกีตาร์ช่วยต่อสายแม่ของปราจีให้ผมทีนะ
เดี๋ยวฉันรับเองค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีครับนั่นใช่แม่ปราจีหรือเปล่า
ใช่ค่ะมีอะไรคะ
ผมเป็นอาจารย์ใหญ่ของมหาลัยที่ปราจีเรียนอยู่นะครับ ช่วยมาที่มหาลัยตอนนี้เลยนะครับ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ
เกิดอะไรขึ้นคะปราจีเป็นอะไรหรือเปล่า
ปราจีไม่เป็นอะไรครับ
แล้วชาฮนาล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเขาสบายดีผมแค่อยากคุยเรื่องบางอย่างกับคุณกรุณารีบมาที่มหาลัยทีนะครับ
ได้ค่ะฉันจะไปที่นั่นค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่บอกฉันว่าเรื่องอะไรฉันจะกังวลนะคะ
ผมบอกคุณทางโทรศัพท์ไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากกรุณามาที่มหาลัยโดยด่วนเลยครับการประชุมคณะกรรมการกำลังจะเริ่มแล้วถ้าการประชุมเริ่มแล้วผมจะพบคุณไม่ได้มันจะเริ่มภายใน1 ชั่วโมงครับช่วยมาภายใน1 ชั่วโมงด้วยนะครับ
โอเคค่ะฉันจะรีบไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทางมหาลัยของปราจีโทรมาค่ะอาจารย์ใหญ่อยากพบฉัน
ทำไม
เขาไม่ได้บอกอะไรค่ะเขาขอให้ฉันไปที่นั่น มันมีบางอย่างเกิดขึ้นอะ
ท่านครับทำไมต้องโทรหาเธอด้วยท่านแค่ไล่ปราจีออกแล้วก็ส่งเอกสารไปบ้านเธอ
พวกเราทำแบบนั้นไม่ได้พวกเราต้องบอกแม่ของเธอทุกอย่างครั้งที่แล้วตอนที่เราไล่ปราจีออกแม่ของเธอก็สร้างเรื่องในมหาลัยของเรา ครั้งนี้ถ้าเธอเห็นคลิปนั่น เธอต้องเห็นด้วยกับเราว่าควรส่งเธอกลับไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนที่ฉันรักกำลังร้องไห้พวกเราทำสิ่งนี้เพื่อรันบีแต่เราไม่เห็นเขาอยู่นี่เลยนะ
ฉันโทรหารันบีแล้วล่ะ แต่ฉันตื้อไม่ได้และถ้าฉันตื้อเขาเนี่ยเขาจะคิดว่าฉันอยากทำลายชื่อเสียงของปราจีนะสิรันบีรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อตัวฉันเองกับนายอ่ะ ฉันควรอยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้แล้วก็นักศึกษาอื่นๆทีเนี้ยนายเข้าใจบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะเข้าใจบ้างไหม
ขออะไรอย่ามาสั่งสอนฉันหน้าเธอคิดว่าเป็นแผนวิเศษเหรอไม่จริงเลยไม่ใช่แผนเลยเนี่ยอดทนหน่อยลองคิดดูอีกครั้งหนึ่งนะ ลองคิดดูอีกทีนะ
นายอยากจะพูดอะไรกันแน่
ก็ใช่ คนที่หวาดกลัวนั่นแหละจะถูกจับได้ ขอฉันบอกเธอหน่อยนะเธอคิดผิดแล้วที่คิดว่าเธอจะรอดตัว ที่จริงแล้วรันบีก็จะเริ่มสงสัยเธอ ไม่คิดเหรอเขาจะสงสัยว่า เธอไม่รู้เรื่องที่ทุกคนรู้ได้ยังไงกัน เขาจะสงสัย ทำไมเธอไม่มีปฏิกิริยากับเรื่องพวกนี้เลยเขาต้องแปลกใจ และเขาก็จะยิ่งสงสัยอีก ถ้าเขาไม่เห็นเธอ ถ้าคนรู้เรื่องเกี่ยวกับเธอและปราจีเธอยิ่งไม่ควรแอบจากทุกคนเพราะคนเริ่มพูดแย่ๆเกี่ยวกับปราจี ปราจีที่รักของฉันและ เธอเนี่ยนะ เธอควรจะเป็นคนแรกที่ออกเสียงสนับสนุนเธอเธอควรปกป้องปราจีถ้าทำอย่างนั้น ก็จะไม่มีใครสงสัยเธอไง แล้วเธอ คง เข้าใจที่ฉันพูดนะฉันอยากบอกว่า คือฉันไม่สามารถอยู่ตัวเองไม่พูดเรื่องนี้ได้ก่อนเราจะคุมสถานการณ์ไม่ได้บอกให้รันบีมาที่นี่ บอกให้เขามาดีกว่านะ
จนกว่าเธอจะออกมาข้างนอกฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะอยู่ที่นี่แหละแม้ว่าอาจารย์จะมาที่นี่แล้วไล่ฉันออกจากมหาลัยฉันก็จะรอเธออยู่ตรงนี้
รันบีนายกำลังกวนฉันทำไมนายไม่ไปจากที่นี่ซะ
ฉันไม่ไปถ้าเธอตัดสินใจจะอยู่ในนั้นแล้วร้องไห้นะเธอทำสิ่งที่เธอต้องการงั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ฉันจะอยู่ที่นี่และรอเธออาจารย์อาจจะมาแล้วก็ไล่ฉันออกจากมหาลัยอนาคตของฉันอยู่ในมือเธอนะปราจี
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย คลิปนั้นมันเป็นของปลอม คนพูดแย่ๆถึงฉัน
นี่ได้โปรดละ ใจเย็นก่อนนะใจเย็น
และ
ฉันรู้ฉันเชื่อเธอนะฉันรู้จักเธอดีว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีนะเข้าใจไหมฉันรู้จักเธอดีไม่เป็นไรโอเคนะ
นายพูดแบบนั้น เพราะอยากให้ฉันหยุดร้องไห้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่
นายเห็นคลิปนั้นไหม นายเห็นหรือยัง ขอร้องนะอย่าตามฉันมานะ
ปราจีปราจี
แย่ที่สุดเหรอนี่มันยังน้อยเกินไปนี่มันบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนยังไง
แล้วเธอก็แซงเธอเป็นผู้หญิงที่ดีด้วยนะเนี่ยใส่แซงเห็นเห็นอะ
พวกเราเนี่ยเห็นแค่คลิปเดียวมันอาจจะมีอีกหลายคลิปที่พวกเราเนี่ยยังไม่เห็นก็เป็นได้นะ
ใช่แล้วผู้หญิงแย่ๆแบบนี้มีผลกระทบต่อคนอื่นด้วยพวกเราควรไล่เธอออกไปจากมหาลัยเลยนะ
แต่ฉันชอบเธอนะเธอดูสวยมากเลยในคลิปนั้นน่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
นายเป็นบ้าอะไรฮะ นายทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยินแล้วไง เขาพูดดูถูกปราจีฉันทนไม่ได้หรอกนะ
ยิ่งกับนายไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นแหละ
ฉันรู้ว่ามันจะเกิดและคนก็จะวิจารณ์ปราจีแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องมาเห็นน่ะ
นี่นายแอบอยู่เหรอ
ฉันแอบอยู่แต่ฉันไม่ได้ยินที่พวกเขาคุยกันฉัน หยุดฟังไม่ได้อ่ะนี่ฉันไม่อยากจะได้ยินอะไรเลย
ทำไมนายทำตัวโง่แบบนี้นะ ฮะ นี่เสียสติไปแล้วเหรอเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงกันเนี่ยนายไม่รู้เหรอว่าผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยฮะนายคิดว่าคนจะทำพิธีบูชาไฟตอนที่คลิปมันแพร่ในมหาลัยหรือไงกันเนี่ยนี่ฟังนะไม่มีใครคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้วคนจะไม่เคารพเธอจำให้ขึ้นใจนะ ฟังให้ดีนะซันจูไม่มีใครนอกมหาลัยรู้เรื่องนี้ เพราะงั้นมันจะไม่มีผลกับปัจจุบันหรือว่าอนาคตของนายเด็ดขาดเลยล่ะนายน่ะจะไม่ได้เจอพวกเขาอีกในชีวิตเพราะงั้นนายไม่จำเป็นต้องไปสนใจพวกเขาเลยไม่ต้องพยายามหยุดพวกเขาแค่ทำอย่างหนึ่งนะ โรงอาหารน่ะอยู่ทางนั้นนายไปที่นั่นเถอะหาน้ำปั่นหรือว่าน้ำอัดลมดื่มซะผ่อนคลายซะบ้างสิ
นักศึกษารวมตัวกันคุยเรื่องนักศึกษาไม่ก็อาจารย์กะละมังนั่น
ปล่อยพวกเข้าไปเถอะนะนายก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกัน
ไปกัน ฉันจะไปอย่ามาบังคับฉันนะ โอ้ขอโทษครับ โทษทีครับโทษที เดี๋ยวก่อน ฉันว่าเคยเห็นเขาที่ไหนนะ
นายก็เคยเห็นเขาที่นี่แหละในมหาลัยนี่แหละนะ
ไม่ที่อื่น ไม่ใช่ในมหาลัย
นายจะพูดอะไร เดี๋ยวนะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวจะประชุมสาย
พวกเราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันถูกอัปโหลดในกลุ่มแชทของนักศึกษาค่ะ ฉันได้ดูมันก็เพราะว่าลูกสาวฉันอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นปราจีน่ะ ฉันอยากจะบอกว่าคุณควรจะไล่เธอไปจากมหาลัยให้เร็วที่สุดเลยล่ะค่ะ
คุณเมระใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ พอเขามาถึง ผมจะบอกให้เขารอสักครู่ ถ้าคลิปเช้านี่มันกระจายไปทั่วเมื่อไหร่ผมบอกได้เลยว่าชื่อเสียงของมหาลัยเรา มันต้องพังแน่ๆ
แล้วคุณจะบอกเขาเรื่องคลิปนี้หรือเปล่าครับ
ผมไม่มีทางเลือก คุณเมระเป็นสมาชิกคณะกรรมการมหาลัยคนหนึ่ง พวกเราต้องบอกเขา
อาจารย์ใหญ่ครับ
คุณเมระสวัสดีครับ รอสักครู่นะครับ
<laughs> เป็นไงบ้างโอเคนะ
สบายดีไหมครับสวัสดีครับคุณโคลี พวกเรากำลังรอคุณอยู่เลยครับ
อ๋อรอทำไมครับพวกเรามาตรงเวลา
ใช่ครับ ที่จริงมันมีเรื่องเกิดขึ้นในมหาลัยนะครับ
ผมทราบแล้ว
คุณทราบแล้วเหรอ
ใช่ครับ มีนักศึกษารวมตัวข้างนอกแต่พวกเขาไม่ได้ตะโกนอะไรอาจารย์ใหญ่เราไม่ควรมีเรื่องกับนักศึกษานะพวกเขามีพลังมากใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องที่ เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเนี่ย มีความอดทนต่ำก่อนที่พวกเขาจะโกรธไปมากกว่านี้พวกเราเริ่มหารือกันนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะครับ
คุณเมระครับมีคลิปเช้าถูกถ่ายในมหาลัยเราครับเพราะงั้นพวกเราคงต้องเลื่อนการประชุมไปอีก30 นาทีพวกเราต้องแก้ปัญหานี้กันก่อนแล้วพวกเราถึงเริ่มประชุมได้ผมขอโทษนะครับคุณเมระพวกเราเพิ่งจะรู้เรื่องกัน และเรื่องมันก็เกิดขึ้นในมหาลัยของเราด้วย พวกเราถึงยกโทษให้เธอไม่ได้ครับ
ผมว่าเด็กผู้ชายก็ต้องมีส่วนในคลิปนี้แน่ๆเราควรจะให้อภัยเขางั้นเหรอ
เด็กผู้ชายคนนั้นไม่ใช่นักศึกษาของเราครับพวกเราถึงทำอะไรเขาไม่ได้แต่เด็กผู้หญิงเรียนอยู่มหาลัยเราเพราะงั้นพวกเราก็เลยโทรเรียกแม่ของเธอมาแล้วทันทีที่เธอมาถึงพวกเราจะอธิบายสาเหตุที่เราต้องไล่เธอออก
โอเคคุณโทรหาแม่เธอได้คุยกับเธอทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องเลยครับจนกว่าตอนนั้นพวกเราจะรอข้างนอกนะไป
ไม่ครับคุณเมระไม่ต้องรอข้างนอกหรอกครับคุณรอข้างในก็ได้นะแม่ของเธอใกล้จะมาถึงแล้วพอเธอถึงพวกเราจะคุยกับเธอแล้วเราค่อยเริ่มประชุมกัน
ก็ได้ครับตามนั้น รอก่อนนะ
เชิญครับ
เชิญครับ
แม้ว่าเธอจะดูไร้เดียงสาแต่เธอน่ะก็เสียภาพนั้นไปแล้วล่ะ
เธอพูดถูกแล้วล่ะ
พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่ามันเป็นการอดิเรกของเธอ
เธอพูดว่าไงนะเธอกับครอบครัวของเธออาจเชี่ยวชาญเรื่องนั้นนะถ้าเธอพูดว่าปราจีอีกคำแล้วก็ฉันเอาพวกเธอตายแน่นอนเลยคอยดูสิเธอจะต้องโกรธด้วยล่ะพวกเราไม่ได้พูดถึงเธอสักหน่อยนะ
หรือว่างานถนัดกันแน่นะสิ เธออาจจะเป็นเหมือนแม่ปราจีก็ได้นะพวกเขาน่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะสิ
ใช่ใช่ก็เป็นไปได้นะ
เป็นคนชั้นกลางก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละโอ้
เธอพูดถูกแล้วล่ะ เธอว่ายังไงนะเธอกล้าได้ยังไงเธอกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงกันฮะนี่มันเป็นความผิดของเธอแต่เธอไม่ยอมรับมันเองน่ะน้อยกล้าได้ยังไงมาว่าปราจีชานะ
แบบนั้นน่ะ
ชานะนี่เธอทำอะไรเนี่ยเธอผลักเขาทำไมกันน่ะ
นี่มันเป็นคลิปฉาวของปลาจีเพราะงั้นอย่ามาโทษกันสิไปตีคนที่ทำคลิปโน่นทำไมไม่ไปตีเธอล่ะ
เธอสองคนไม่ต้องมาทำฉลาดเลยฉันจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นที่มาพูดว่าปราจีแบบนี้เข้าใจไหมเธอสองคนไม่ต้องมายุ่งเลยไม่อย่างนั้นฉันจะตีพวกเธอด้วย
นี่เธอจะตีฉันหน้ากับฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันจะทำ
อัดเธอให้น่วมเลยเธอคอยแต่เป็นก้างขวางคอฉันอยู่เรื่อยเลยนะ
ฉันจะไปส่งนายเอง
ที่ไหน
นายบอกฉันสิว่าอยากจะไปโรงพยาบาลหรือว่าโรงพักกันแน่
ทุกอย่างไปได้ดีแต่ว่าสิ่งที่ฉันต้องการยังไม่เกิดเลย
ชานะ
เอ้ยนี่
ชานะเธอทำอะไรเนี่ยปล่อยเขานะ
ไม่ปราจี เฮ้ยปล่อยสิเฮ้ย
ชานาปล่อยเขาสิเธอทำอะไรเนี่ยเธอบ้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่า เขากล้าได้ยังไงมาว่าเธอฉันจะต่อยมันให้หมดเลย
นี่ชานาปล่อยเขานะ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยอย่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิปี้เฮ้ย
ไว้แน่ มานี่สิชานา ชานาหยุดนะหยุดสิ
นี่ชานะไงบ้าเอ้ย
ชานาหยุดนะพอแล้วเธอไม่ได้เป็นแบบพวกเขานะ
เป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
พวกเขาผิดเธอก็เหมือนกันนะ
ขอดึงเลยสักหน่อยเถอะนะเธออย่าเฮ้ยตัวเองเฮ้ยอย่าไปกับมันเลยนะเฮ้ย
โอ้ นี่หยุดนะ ปล่อยพวกเขาซะชานา
ยายชานะมันบ้าไปแล้ว
ไม่พอ
ปราจี
อ่ะนี่น้อยเนี่ยมาว่าปราจีของฉันเหรอฮะนี่ฉันไม่ยอม
ปลายผ่านไปแล้วเนี่ย
ไม่ชานาหยุดนะหยุด
เธอนะ อีบ้าเอ้ย
ชานาไม่เอาหยุดพอแล้วไปกันเถอะนะ
ผีเข้าหรือไงเนี่ยเฮ้ย
นี่เธอทำอะไรเนี่ยเสียสติไปแล้วเหรอ
ฉันอยากจะถลกหนังหน้าพวกมันแล้วก็กระทืบซ้ำ
ทำไมเธอไม่รับสายฉันล่ะฉันทำอะไรผิดเหรอ
ปราจีนี่ดูเป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆ
นายเชื่อพวกผู้หญิงไม่ได้เราพวกเขาไม่ใช่เหมือนอย่างที่เราเห็นน่ะ
นายพูดถูกฉันไม่เคยคิดว่าเธอน่าสนใจมาก่อนแต่ดูตอนนี้สิเธอดูน่าสนใจนะ
พวกเขาเป็นแก๊งเดียวกับพวกเราจะไม่ได้บอกพวกเขาเรื่องนายกับปาจีเลยนะ
แก๊งเราชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกมา Bad Bad Boy Bad Boy ใช่ไหม ถูกต้องแล้วงั้นทำไมพวกนายถึงมายืนดูคลิปพวกนี้ด้วยล่ะลบมันไปซะสิ ลบมันไปเถอะหน้าลบไปเลย บอกให้ลบไง
รันบี พวกนายทุกคนควรไปขอโทษเขานะ ทำไมต้องไปขอโทษด้วยวะ
แล้วทำไมก็ต้องรู้สึกแย่
พวกเราลบคลิปไปแล้วอ่ะ
คลิปเหรอ ฉันก็มีคลิปในมือถือของฉัน ถ้านายไม่อยากถูกอัดแล้วก็ฉันขอเตือนพวกนายเลยนะลบคลิปนั้นออกจากมือถือซะเข้าใจไหม รันบี
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ โปสเตอร์นั่นน่ะนี่ฟังนะ ขอโทษค่ะขอโทษ
ถ้าคนอื่นรู้เรื่องเธอกับปราจีงั้นเธอก็ไม่ควรจะซ่อนตัวจากทุกคนนะไม่งั้นจะพิรุธ
นี่ฟังนะ นี่ฟัง เธอกล้าได้ยังไงเนี่ยฮะ
คือ นี่ค่ะ
นี่มันอะไรกัน
ขอโทษค่ะ
เธอก็เป็นผู้หญิงนี่ใช่ไหม ถ้าเธอขอร้องผู้หญิงคนอื่นแล้วใครจะเป็นคนทำล่ะ เธอน่าจะรู้ว่ามันมีผลต่อชื่อเสียงมหาลัยสิ ถ้าชื่อเสียงปราจีถูกทำลายมหาลัยของเราก็จะเสียชื่อไปด้วยนะ
รีอา ถ้าเป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมเธอถึงทำตัวแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นนะนี่จริงเหรอเธอคิดว่าฉันจะเข้าข้างเธอเรื่องนี้หรือยังไงกันเนี่ย เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอรีอา บอกฉันมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือที่จริงแล้วคลิปมันหลุดในมหาลัยของเรานะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆและ พวกเขาก็บอกกันว่ามันเป็นคลิปของปราจีนะคะ คนก็เลยเริ่มพูดจาแย่ๆถึงเธอ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดีแล้วที่ประชุมถูกยกเลิก
นี่นายจะบ้าเหรอนี่มันเสียเวลานะ
ไม่สำคัญหรอกนะ
พวกเรามีงานเยอะที่ต้องทำ
ขอฉันโทรหาปราจีก่อนนะ
เฮ้ยวิกรมนั่นปลาเกียร์มานี่มา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเข้าสิ
เธออยู่ไหน
เธอไม่รับสายฉันเลย
ปราจีร้องไห้หนักมากเลยแหละค่ะชาฮานาก็คอยดูแลเธออยู่เธอทะเลาะกับทุกคนเลยด้วย
หนูรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหนอะ
หนูคิดว่าจะคงกลับบ้านนะคะเพราะบรรยากาศที่มหาลัยไม่ดีเอาซะเลย เป็นใครก็คงไม่อยากอยู่รีบกลับบ้านไปดูเธอเถอะนะคะ
ฉันอยากแนะนำนายให้ปลาเกียร์รู้จักแล้วนายค่อยบอกฉันว่านายชอบปลาเกียร์หรือว่าอนุราธามากกว่ากัน แล้วพอนายเจอเธออย่าเริ่มคุยกับเธอนะ เพราะพวกเราทะเลาะกันมาก่อนไม่รู้ว่าอารมณ์เธอเป็นยังไงฉันจะทำเป็นเซอร์ไพรส์นายแค่ทำตาม
แนะนำฉันให้เธอ
ไปเถอะ
โอเค
ปลาเกียร์ เฮ้ยคุณ หยุดก่อน คุณ หยุดก่อน
อาบี
นี่
อาบี
คุณ วิกรมเขาเป็นคนที่มาบ้านเราตอนงานดิวาลีนี่นะ
เขาเป็นเพื่อนของปราจีมาจากโฮชิอาปูแล้วเขา หนีทำไม
ใช่หนีทำไม
บางทีเขาอาจจะกลัวนาย ทุกคนเนี่ยไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนกับฉัน เขากลัวนายก็เลยหนีไป
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นต่อหน้าปราเกียนะ ไม่งั้นเธอจะวิ่งหนีด้วยรีบไปก่อนที่เธอจะไปไปเร็ว ปราเกียอยู่ไหน บ้าเอ้ย ผู้นักศึกษาก็หาย
ใช่พวกเขาไม่อยู่แล้ว
ปราเกีย โอ้ไม่นะ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
ไปเร็ว
นี่นายมองอะไรเนี่ยอย่าไปมองผู้หญิงแบบนั้นสิ
ไม่อยากรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ฮอตเป็นบ้าเลย ต้องได้เงินดีจากการทำคลิปแบบนี้แน่
โทษทีนะ ทำไมเธอต้องทำตัวเหมือนตัวเองบริสุทธิ์ด้วยหลังจากที่ทำเรื่องต่ำๆเนี่ยถ้าถามพวกเราเนี่ยนะ ปราจีเปิดประตูเถอะนะปราจี
ปราจีเปิดประตูเถอะนะ
เปิดประตูเถอะที่รัก เปิดประตูเถอะนะ
ปราจีเปิดประตูหน่อยนะ ปราจี
เปิดประตูสิที่รัก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพวกเธออยู่ที่นี่ปราจีขังตัวเองอยู่ในห้องค่ะเธอปิดหน้าต่างด้วยนะคะเธอไม่ยอมเปิดประตูเลยบอกเธอที ปราจีนี่ปราจีฟังนะขังตัวเองอยู่ในห้องเนี่ยไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะลูก นี่เปิดประตูหน่อยนะทำไมลูกต้องซ่อนตัวเองจากพวกเราด้วยล่ะพวกเราเป็นครอบครัวของลูกนะแม่ของลูกน้องสาวของลูกแล้วก็ยายสริตาด้วย พวกเราเน่ะเป็นครอบครัวเดียวกับหนูนะ นี่เปิดประตูให้แม่ทีเถอะนะเปิดประตูให้แม่ปราจี ได้โปรดละ
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำค่ะแม่
มองแม่สิ แม่รู้มากับแม่นะแม่รู้ว่าลูกไม่ได้ทำเรามานั่งคุยกันนะจ๊ะ